สวัสดีครับ คลิปนี้มาเบิ่งความวุ่นวายครับ <laughs> ไปเขามาฆ่าหมดแต่รถไถยังอยู่ ฆ่าอยู่ เรียบร้อย <laughs> มาฆ่ามาเตะรถ ได้แต่ควัน <laughs> บ่ได้แล้วเจ้าของที่ หาวิธีการเอาบ่อไม้ว่าซั่น PC 20กำลัง เคลียร์ซุมันติดกระบะออกครับเนี่ย โอน เป็นจังได จริงใจครับลูกค้าครับแก้มาตอนไหนต้องเอาลงให้หมดจริงใจ <laughs> ว่า คือว่าน้ำมันแห้งซะ น้ำมันเบรกได้ไล่ไหมเด้อกับมันแห้งอยู่ปุกน่ะ อุดบ่ <laughs> เบิ่งแต่กระบะรถ บูดเบี้ยวไปเบิด มันก็ลมอุบาทเบิ่งแน่น่ะ ห้อยไปเข้ามาก็ ว่ามัน ได้ลากตู้เที่ยว
เห็นแต่ถอดฝาท้ายเท่านี้
บุ้ย
จริงบ่ได้
โอ้ยตอนนั้นตัว เฮ็ดไปก็รวยแล้วฮะ สร้างแล้วรวย <laughs> เฮ็ดไปก็รวย
แก้บ่ได้มันแล้วมันเรียกผู้ตกสิหาใส่เงิน
ของทำวัดมันขึ้นง่ายดอก
ว่า อันมือซื่อเด้ออะไรวะ
กล้องเล่นนี่คือจัง
บ่ได้
มั่วว่ะ ตกน้ำมานี่มั่วเลยโคตร
เอา
ปลาไต่ก็หมด
ถอดฝาท้ายออก
โอ้ยมันได้ยากแล้วครับนี่รถมาดึงเอาข้าวเดียว แต่ว่ามันสิเฮ็ดต่อไปบ่ได้แล้วนี่
อันนั้นเด้อสลิงมีอยู่บ่
มีหมด
ว่า
เอาดำลงแม่วัด เอ้ามันคำวะ โอ้ ต่อค่อยๆดำลงเลย คำหมอนห้องข้าครับมือนี่ โอนกวนใจ ข้าสู้เดียวครับผม <laughs> โอ้ แรงแท้ ออกเด้อมันบ่เบิ่งไผเด้อน่ะ ไฟได้ไฟได้
นี่นะ ตามตัวนี้ลงไป ตามตัวออกไป
ไอ้รถถอยลงมาพี่ได้สิ <laughs> เมื่อยน้ำรถ น้ำมันก็เปลืองกันเป็นได้สิ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ได้ก้อนดินใหญ่มากตัวน่ะ <laughs> ผู้สั่งก็สั่งไปอย่างหนึงบักตำก็ตำไปอย่างหนึงเออจังซี่นะแม่ว่าซั่น <laughs> เออ ผู้ลุงบอกว่าเกียรติลงมา ผู้หลานเกียรติขึ้นมาเนาะ พอ <laughs> ก็เห็นเทียเดียวแล้วครับรถไถมีดำแม่น <laughs> ปกติมีแต่10 ล้อได้ดำแม่น ดำอีกดำอีกว่าซั่น ดินมาข้างอยู่ท้าย ลงอยู่ตั้งสามกะคุ โอ้ยสิคุ้มมันเอานี่กว่าวันดอก เจ้าบ่หนหวยบ่ผู้เจ้าได้ติหนหวยอยู่ เอา ไปเอามาที่ข้าวรถไถบาทเนี่ย ข้านจูดแล้วรถไถก็ได้
โอ้ไปหาเฮาแม่งเสียเวลาเฮาตัวเฮ็ดอยู่บ่
วายเดี๋ยวบอกกับมันเราไปเอารถ
โอ้ยมัน3 มื้อแล้วมันเฮานอนด่ามันก็จ้วงะ
3 มื้อยังขี่ไปหาอยู่เฮือนนั่น
ไปดูแล้วเฮาสิคร้านไป
มาไกลอยู่เฮือนอยู่วะ แต่บ่รู้ว่ามันยังใส่เบอร์เก่าวะ มื้ออื่นข่อยสิไปแล่นขนถ่ายข่อยเตรียมรถแล้ว จะเอาเวลาใดมาเฮ็ดบัดนี้นี่
บอกว่าแล้ว มัน3 มื้อแล้วมันเฮาสองเที่ยล่ะ ว่านนี้กันตอนไปมันก็ว่าไปหาหมอหาน้ำ
เอาเจ้าเห็นมันอยู่ไสจ้ะ
มันอยู่ตั้งหางมันว่า
เจ้าเห็นมันอยู่ไส โอ้เอาไปเอามาฟ้าท้ายก็เปิดสำเร็จครับ หลุด แต่ว่าก็เปิดแล้วละ จากลงอีก3กับคู่ <laughs> ลากเอารถ ไปเอาสลิงมาลากเอารถมาเสียเวลา มาไก่ความเกิดแต่ รถเป่ามันก็ยังหนักอยู่10 ล้อนะ ทางหน้ามันบ่มีหม่องลากบ่บอด มอด โอ้ย้อนแสง เอา มัดบ่ดีกาด มวยคู่นี้สิจบจังไดเนาะกาดพ่อบ่เนาะ ตอนนี้กำลังเกียนครับย้ายดินออกจากฟ้าไทยว่าเดี๋ยวดินออกอีกมั้ง ในความคิดว่าเดาเขา อัดเบิดหรอไฟท้ายก็บ่ยั่งหรอก มันเพียงยังแต่มันสิถม เองไหนตั้งตาบ่ครับ แรงขึ้นจังหน่อยบ่รถเตาใส่ ยับปั๊มน้ำมัน บอกว่าได้ครับพี่ซี่20แล้วมึง วัด เอาฟ้าท้ายดำใส่ใบมีดนั่นเฮ็ดคืออ้ายเฮ็ดน่ะ เอาขี้ดินใส่ดินแห้งใส่ ต้องเว้นค่าอยู่ผู้เดียวเขาหนีไปกินข้าวเบิด ดำใส่ใบมีดรถไถล้อลอยเอารถขมวด ลากไปเลยเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเป็นตะเบิง ก่อน โคตรว่าพักซะก่อนว่าซั่น เอาดินออกอีก น้ำหนักรถยังหลายอยู่ น่ะ ออกไปอีก6กะคุ เห็นเบาลงเรื่อยๆ คันของผมเจิมแต่ก่อนหมู่ครับมื้อเช้าเลยบ่ค่าอีก ขี่ลงมาให้หน้าดินขาดเลย ดำออกดำออก ดำออกดำออกจนเบิดนั่น ยังเป็นรถอีตัวกูแล้ว เอาลง เอา ขึ้นบ่ขึ้นเบิ่งเอารอบนี้ละ เอา <laughs> เลียนใส่บอกจังแก่จังยันกูว่ามันต่ำตัวเนาะ โอ้ขึ้นจนได้ ไป จบคลิปพอดีครับบาดที่นี่ <laughs> ก่อน จบคลิปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย สวัสดีครับ